สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย และในช่วงนี้เราก็ยังอยู่กันกับกระแสของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ซึ่งต้องบอกว่าช่วง สอง สัปดาห์นี้ครับ มันก็มีความร้อนแรงเป็นอย่างมาก และล่าสุดเมื่อวานนี้ทาง Triumph ได้มีการเปิดตัวเลขสเปคสมรรถนะของ Triumph te-1 เจ้าตั๊กแตนไฟฟ้าแบบ High Performance ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนก่อนได้ และแม้ว่ามันจะยังเป็นโฉม prototype ครับ แต่ว่ามันได้ทำการทดสอบใน Final Test เฟสที่ สี่ จบลงแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเตรียมที่จะมาเป็น Production Bike ในเร็วๆนี้ เพราะอย่างที่ทราบกันดีเลยว่าทาง Triumph ถ้าเกิดเขาเผยโฉม Prototype ออกมาแล้ว และได้ทำการทดสอบในเฟสสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ไตรมาสครับ เราก็น่าจะได้เห็นโฉม Production Bike กันแน่ๆ และเพื่อเป็นการเปรียบเทียบครับว่ารถ te-1 คันนี้มันจะมีตัวเลขสเปคสมรรถนะที่เทียบกับคู่แข่งสายตรงของมันแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งผมเองเคยได้มีโอกาสครับ คนเดียวในประเทศไทยที่ได้ไปที่มาลากาประเทศสเปนแล้วทดสอบ Harley-Davidson Livewire เมื่อประมาณ สอง ปีก่อน ต้องบอกว่าเจ้า Livewire ถือเป็นรถที่พาผมเปิดโลกใหม่ เพราะมันเป็นรถสมรรถนะสูงแม้ว่าตัวเลขแรงม้าจะไม่ได้แรงเท่ากับพวกซูเปอร์ไบค์แต่แรงบิดของมันทะลักแบบไม่ต้องรอรอบ ถือเป็นรถที่อัตราเร่งกับ torque โหดหนักที่สุดที่ผมได้เคยขี่มาเลย ถ้าใครยังไม่ได้รับชมรีวิว Harley Davidson Livewire นี้ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนได้อีกเช่นเดิม และในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะขอมาเข้าเรื่องเปรียบเทียบในด้านตัวเลขสมรรถนะของรถทั้งสองคันนี้กันเลยครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าตัว te-1 เนี่ยมันเป็น prototype อยู่ซึ่งเป็น Final Test แล้ว แต่ตัวเลขหลายอย่างก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมดในด้านของตัวเลขเทคนิค ซึ่งตัวเลขที่ผมจะพูดนี้ก็จะเป็นตัวเลขด้านของสมรรถนะเพียงเท่านั้น เอาเป็นว่ามันเริ่มกันเลยที่ขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถสร้างพละกำลังได้ครับ te-1 เนี่ยจะสร้างกำลังแรงม้าออกมาได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแบบ พี เอส แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ฝั่ง Livewire จะสามารถสร้างพละกำลังแรงม้าออกมาได้เพียง หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเท่านั้น แต่แรงบิดของมันกลับมากกว่าครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก นิวตันเมตร จากตัวเลขของพละกำลังครับ ส่งผลให้รถทั้งสองคันมีอัตราเร่งแล้วก็ top speed เป็นอย่างไรกันบ้าง te-1 ได้บอกว่า ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ per hour หรือ ศูนย์ถึงเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน สามจุดหก วินาที แล้วก็ตัว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ไมล์ per hour เนี่ยจะอยู่เพียง หกจุดสอง วินาทีเท่านั้น ซึ่งสมรรถนะตรงนี้จะใกล้เคียงกับ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส เจ้าตั๊กแตนพิโรธที่ถือได้ว่าเป็นร่างต้นแบบของมัน ที่ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบพิกัด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ส่วน Livewire ครับ จะมีตัวเลขประมาณการ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ประมาณ สาม วินาทีเศษๆ แล้วก็เขาเคลม top speed สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อกันที่ range ระยะทางการวิ่ง เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มประจุ te-1 เคลมว่าสามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อย ไมล์ ขณะที่ Livewire ครับ จะเคลมระยะทางที่วิ่งได้จะอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร และจุดนี้เองครับที่ทาง Triumph เขาเคลมว่าเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดเมื่อเทียบกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในประเภทเดียวกันในปัจจุบันนี้ ต่อกันที่เรื่องของการชาร์จแบบ fast charge นะครับ te-1 เนี่ยเคลม ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ส่วนตัวเลขเวลาการชาร์จรูปแบบอื่นๆ ยังไม่มีการระบุออกมาครับ ฝั่ง Livewire ครับ ที่เคลม ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา fast charge สี่สิบ นาที จริงๆ ต้องบอกว่าถือว่าเร็วแล้วครับ แต่เมื่อเทียบกับตัว te-1 เนี่ย มันใช้เวลามากกว่าถึงเท่าตัวเลย แล้วก็เคลม ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ fast charge ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้ก็ถ้าชาร์จแบบปกติทั่วๆไปเลย ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีปริมาตรความจุกระแสไฟ สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาวต่อกันด้านตัวเลขน้ำหนักตัวครับ te-1 จะเคลมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ส่วน Livewire จะมีน้ำหนักตัวพุ่งไปสูงถึง สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทาง Triumph เขาเคลมไว้ครับว่ามันมีน้ำหนักตัวเบากว่ารถคู่แข่ง ในเบื้องต้นครับ ตัวเลขสเปคสมรรถนะที่ทาง Triumph เปิดเผย te-1 ออกมาก็จะมีเพียงเท่านี้ ไว้ถ้าเกิดทาง Triumph ได้มีการเปิดตัว Production Bike ของ te-1 แล้วผมจะทำการเปรียบเทียบสเปคแบบเชิงลึกและรายละเอียดทั้งหมดแบบจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมครับ ยังไงฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเรา และตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลก็ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์